วันนี้อยู่ร้าน O's Coffee ที่สามย่านค่ะ
แม่ทำอะไรแม่โปรโมทคุกกี้ตัวเองไม่พักเลยงงมาก
มันก็รู้สึกตังหงิดที่เออมันโปรโมทร้านตัวเองอะกี้
อย่าว่าแต่มึงตังหงิดเลย น้องมีถุงไหมถุง ทำไมเราไม่ซื้อเพื่อนวะ คือวันนี้จะพาไปร้านร้านหนึ่งที่เขาเคยส่งมาให้ทานที่บ้านชื่อร้านการะเกดดี มึงเช็ดเสื้อตัวเอง
จับได้ว่าหน้าพี่ปอง เดี๋ยวรอตอนมันเติม
ต้องถูตะเกียงให้อุ่นและจินนี่จะออกมา
อืม
โอ้ยน้ำลาย
มึง
ตีทำไมอ่ะกูกลับก่อนนะ เนี่ยเวลามากินกันแบบเนี้ยเขาไม่ควรให้มีดมาด้วยซ้ำเผื่ออร่อยแบบ
ไม่เอาเอ้ย อืม
โอบตีตลอดเลยเว้ยเวลาอร่อย มึง ไปบ้างเมื่อกี้มึงไม่ได้กินข้าวเหรอ มีเครื่องวัดความดันไหมเหมือนความดันขึ้นอ่ะ